นี่คือศึกที่มีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพันฮะแม่อุ้ยบินตีก็มีฮะ ศึกมวยในงานวัดฮะแม่ ไฟนี้เป็นการพบกันระหว่างวัยรุ่นประจำถิ่นไอ้หนุ่มพลังม้าฮะช่างมิวฮะช่างแอร์ในตำนาน ปะทะภูตองฮะนักชกในมุมแดงคนนี้เนี่ยเป็นมวยค่ายอือแม่บินมีบินตีฮะ โอ้โหเอามิวโอ้ยยางเข้าไปถึงมัดขวาอุ้ยกอดเกี่ยวไว้ได้ภูตองเอาโดนต่อยอูมิวคือตีจากสั้นเท่าโอ้ย โอ้หมอนั่นล็อกคอเขาได้ถือเขาตีเอาตีเอานะเอาละฮะมิวเดินเข้าไปโอ้ย โอ้โดนเข้าพับในโดนเข้าพับนอกเจาะยางเอาละฮะมีหมัดโอเวอร์เฮดฮุกขวาสาวยาวๆดึกเข้าไปเท้าอุ้ยเกี่ยวเอาไว้ได้โอ้ยถึงย่อเข้าไปเถือแดงละมัดขวาโอ้ยอย่าหันหลังอย่างสั้นเท้าอย่าหันหลังโอ้ยช่างมิวอุ้ยแม่ โอ้โหโดนโดนเข้าไปแต่ละทีนี่เริ่มแหยงอะมิวอะ ไม่กล้าเข้าฮะ ภูตองเตะเข้าพับนอกเอาเดินเข้าไปหามิวจังไหนมิวโอ้โหออกอาการชัดเจนนะมิวฮะเหมือนจะเจ็บขาซ้ายขาหน้าเอาโดนพับนอกอีกที โอ้ย แข้งขวาเตะสูงเดินหาแล้วหมัดขวาไม่โดนแต่โอ้ยเลือกจะทิ้งตัวดีกว่าฮะ โอ้โหกรรมการนับหนึ่งนับสองนับสามเอาเรียบร้อยฮะไม่ไหวฮะ